โอ้ยไอชาติหมา กล้าผลักคนแก่เหรอวะ แกตายแน่ ข้าจะไปบอกกับผู้ใหญ่ จะเอาตำรวจมาลากแกออกจากป่า เสียงนกร้องระงมไปทั่วบริเวณ กลิ่นอับชื้นของเห็ดแล้วก็ใบไม้ผุโชยมาแตะจมูก ตาแช่มกับยายชื้นแก่สองเฒ่าสองคน ก็ถือมีดพกคนละเล่มแล้วก็ตะกร้าหวายเดินลัดเลาะไปตามแนวป่าอย่างคล่องแคล่ว ตาแช่มเอ็งดูดีๆเด้อ เห็ดโคนเนี่ยมันชอบขึ้นอยู่ตรงพุ่มไม้ไผ่นั่นแหละ ยายชื้นก็กระซิบเบาๆ แล้วก็ใช้ไม้เขี่ยใบไม้แห้งๆออก เผยให้เห็นเห็ดโคนต้นอวบเรียงรายกัน โอ้โห วันนี้คงได้หลายตะกร้าแน่เลย ยายชื้นก็อุทานตาเป็นประกาย แต่ก็ยังไม่ทันที่ทั้งคู่จะได้ครบ ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินเข้ามาใกล้ เสียงกรอบแกรบของใบไม้ใต้เท้าทำให้ทั้งสองคนชะงัก อีชื้น เอ็งอีกแล้วนะมึง เสียงห้าวใหญ่ของชายคนหนึ่งก็ดังขึ้น ยายชื้นก็เงยหน้าขึ้นแล้วก็ถอนหายใจ โถ่เอ๋ย มาอีกแล้วเหรอไอ้นิกร ชายวัยประมาณห้าสิบปีรูปร่างสูงใหญ่ สวมหมวกปีกกว้าง เดินอาดๆเข้ามาใบหน้าเคร่งเครียดแล้วก็ดุดัน ข้าบอกแล้วใช่ไหม ว่าฝั่งนี่มันฝั่งกู จะข้ามมาทำหอกหักอะไรนักหนา อ้าว และเอ็งเป็นเจ้าของป่าหรือไงไอ้นิกร ป่านี่มันของหลวงไม่ใช่ของพ่อเอ็งสักหน่อย แต่กูก็ดูแลฝั่งนี้มานานๆตั้งแต่พ่อกูตายเนี่ย ไม่เคยให้ใครเข้ามาย่ำยีแบบเอ็งเลย เอ็งนี่แม่งเห็นแก่ได้จริงๆ หาของก็หาทุกวันไม่เคยเว้นวันบ้างเลย เออ ก็หามาขายกินหาข้าวหาปลานี่แหละ ไม่ได้ไปขอข้าวใครแดก อย่ามาทำเป็นเจ้าของป่าไปทั้งหมดทุกหย่อมหญ้าได้อย่างนี้ได้ยังไง ข้าไม่ได้เป็นเจ้าของป่าหรอก แต่ข้าหวงของข้านี่ ถ้ามีใครเข้ามาเรื่อยๆ แล้ววันหน้าข้าจะหาอะไรกินได้ล่ะ เอ็งเคยคิดบ้างหรือเปล่า และที่สำคัญน่ะ เอ็งก็ไม่เคยเว้นวันด้วย เข้ามาทุกวันทุกวัน เห็ดมันก็จะสูญพันธุ์ แล้วข้าจะหาเห็ดได้ยังไงในเมื่อเอ็งมาเก็บทุกวันแบบนี้ แต่แช่มก็พยายามที่จะเข้ามาห้าม เอาหน้าเอาหน้าพ่อกร อย่ามีเรื่องกันเลยนะ อยู่กันมานานแล้ว ไม่ต้องมายุ่งตาแช่ม เอ็งกับเมียเอ็งเนี่ยตัวปัญหา ชอบย่องเข้ามาเหมือนผีเฝ้าป่าซะอย่างนั้นน่ะ ยายชื้นก็เดินปรี่เข้าไปจ้องหน้านิกร เอ็งจะว่าอะไรก็ว่ามา แต่อย่ามาแตะต้องตาแช่มนะ นิกรก็ยกมือบังขึ้น โอ้ย ข้าไม่อยากจะยุ่งหรอก แต่เตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะ ถ้าข้ามาอีกอ่ะ จะไม่พูดดีๆอีกแล้วนะ ก็ลองดูสิวะ ยายชื้นก็ตะโกนไล่หลัง ขณะที่นิกรก็หันหลังเดินจากไป กลิ่นความแค้นคุกรุ่นลอยล่องอยู่กลางป่า ตาแช่มก็ถอนหายใจก่อนที่จะหันมามองภรรยา ข้าไม่อยากให้มีเรื่องนะชื้น เอ็งจะทำอะไรก็คิดให้รอบคอบหน่อยเถอะ ยายชื้นก็ยังมองตามนิกรที่เดินหายไปในเข้าป่าในแนวต้นไม้ ข้ารู้ แต่ข้าก็ไม่ยอมเหมือนกันแหละ ป่านี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะตาแช่ม จู่ๆจะมาหวงได้ไง เห็ดมันออกทุกวันข้าก็มาเก็บทุกวันนะสิ ในช่วงสายหลังจากที่กลับมาจากป่า ตาแช่มกับยายชื้นก็นั่งกันอยู่ข้างลำธารเล็กๆที่ไหลผ่านหลังบ้าน ตะกร้าเห็ดโคนที่เก็บมาได้เต็มจนล้น ตาแช่มก็นั่งอยู่บนขอนไม้ริมทาง ส่วนยายชื้นก็นั่งยองๆล้างเห็ดในกระมัง เสียงน้ำไหลเบาๆกับเสียงมือที่ขยี้เห็ดในน้ำเบาๆดูเหมือนจะทำให้ทุกอย่างสงบลง ยกเว้นในใจทั้งสองคน ยายชื้น ข้าคิดว่าต่อไปนี้นะ เอ็งก็อย่าข้ามไปฝั่งโน้นอีกเลยนะ อะไรนะ เอ็งจะให้ข้าละของดีๆอย่างนั้นเหรอ เห็ดฝั่งโน้นนะมันอวบกว่าก็เห็นชัดๆอยู่นะตาแช่ม ตาแช่มก็ถอนหายใจยาวลูบหนวดเคราที่ขึ้นหลอมแหลม เอ็งก็เห็นแล้วว่าไอ้นิกรนะมันเอาจริงนะ มันไม่ใช่คนธรรมดาอ่อนข้อให้ใครง่ายๆ ถ้ามีเรื่องขึ้นมา พวกเราจะลำบาก จะไปแจ้งใครก็ลำบาก เราแก่แล้วจะไปสู้แรงอะไรมันไหวยายชื้นก็ขยี้เห็ดแรงขึ้นอย่างหงุดหงิด แก่แล้วยังไง แก่แล้วก็ต้องยอมอย่างนั้นหรือ แล้วถ้าเขาไล่ให้เราเลิกหาป่าฝั่งโน้นอีก แล้วเราก็ต้องยอมมันอีกหรือไง มันก็ไม่ใช่ถึงขนาดนั้นหรอก แต่ข้าก็อยากให้เองคิดถึงเผื่ออนาคตบ้าง ถ้ามีเรื่องร้ายๆขึ้นมาเนี่ยเองจะไหวเหรอ แล้วเองจะให้ข้าทำยังไง ให้ข้ายืนมองเห็ดมันขึ้นจนเน่าในป่าฝั่งโน้นเหรอ และปล่อยให้ไอ้นิกรมันหาแดกอยู่คนเดียวหรือไง ตาแช่มก็ขยับตัวเข้ามาใกล้ ข้าไม่ได้อยากให้เองยอมแพ้นะ แต่บางอย่างนะมันก็ไม่ควรเสี่ยง ข้ารู้จักไอ้นิกรดี มันเคยมีเรื่องกับพวกชาวบ้านคนอื่น จนถึงกับมีคนหนีออกจากหมู่บ้านก็เพราะมันเนี่ยก็มีอยู่นะ ก็ไอ้พวกนั้นมันขี้ขลาดไง แต่ข้าไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ข้าเกิดมาเป็นคน ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาข่มเหงเด็ดขาด จำไว้นะตาแช่ม ภูเขานี้ไม่มีเจ้าของนะ ทุกคนในหมู่บ้านนี้เป็นเจ้าของหมด ตาแช่มก็อึ้งไปเล็กน้อย มองเมียของตนที่ยืนอยู่ตัวตรง ใบหน้าก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขารู้ดีว่ายายชื้นเป็นคนที่แข็งและก็ไม่ยอมใครมาตลอดชีวิต แล้วถ้ามันเกิดเรื่องขึ้นล่ะ เองน่ะพร้อมรับมือหรือเปล่า โอ้ย ข้าไม่กลัวหรอกตาแช่ม และถ้ามันจะเกิดก็ให้มันเกิดเถอะ ข้าไม่มีวันยอมแพ้กับคนแบบนี้เด็ดขาด เสียงลมหายใจของทั้งสองคนก็ผสมกับเสียงน้ำไหลเบาๆ ตาแช่มไม่ได้พูดอะไรอีก นั่งมองเห็ดในกระมังที่ถูกล้างอย่างเอี่ยมสะอาดทีละดอก แต่ใจของเขากลับรู้สึกไม่สะอาดเหมือนเห็ดเหล่านั้นเลย ในเช้าวันรุ่งขึ้นยายชื่นก็เข็นรถเก่าๆบรรทุกเห็ดโคนสดใหม่เต็มตะกร้า ผ้าขาวบางคลุมเอาไว้ให้พอพลางตา เห็ดที่ดูเต่งตึงน่ากินเป็นพิเศษ เห็ดพวกนี้ได้มาจากฝั่งบ้านของนิกรเมื่อวาน ฝั่งที่เธอไม่ได้รับอนุญาต แต่เธอก็ไม่ได้แคร์ เห็ดโคนมาแล้วจ้ะ เห็ดโคนใหม่ๆเนื้อหอมๆแน่นๆเลย นี่มาจากภูเขาทางตะวันออกนะ ใครอยากได้ก็รีบมาเร็วๆเถอะ เสียงของยายชื้นก็ตะโกนเรียกลูกค้า ชาวบ้านก็เริ่มแวะเวียนเข้ามา บางคนก็หยิบเห็ดมาดม บางคนก็หยอดคำชมว่า โอ้โห ยาย เห็ดใหญ่เหมือนหัวเด็กเลยนะ คนก็เริ่มลุมแผงของยายชื้น ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ระหว่างที่มือของแกกำลังควานหาถุงพลาสติก เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นมาจากด้านหลัง เฮ้อ ขายดีนะยาย เสียงทุ้มต่ำแหบห้าวของนิกรก็ดังมาจากด้านหลัง ยายชื้นก็หันไปมองแล้วก็ยิ้มแบบกวนๆ อ้าว ไอ้นิกร มาเดินตลาดหาของกินหรือ หรือว่าจะมาสอดแนมเห็ดข้าอีก นิกรก็มองเห็ดในตะกร้าก่อนที่จะจ้องหน้ายายชื้นตรงๆ ก็เห็ดพวกเนี้ยเอ็งไปหาแถบไหนมาล่ะ อ้าว ก็แถบภูเขาไงล่ะ ยายชื้นก็ตอบเสียงดังฟังชัด ข้าน่ะเดินไกลหน่อยแต่ก็คุ้มค่าเลยล่ะ นิกรก็ขบฟันแน่น เอ็งก็รู้ดีนี่ฝั่งไหนเป็นของตนเอง ยังอยากจะไปหาฝั่งโน้นอีก เอ็งพูดว่าของเอ็งภูเขานั่นมันเกิดมาก่อนพ่อแม่ข้าอีก เอ็งมาเป็นใครถึงจะมาบอกว่าเป็นเจ้าของ ชาวบ้านก็เริ่มซุบซิบ บางคนก็แอบขำ บางคนก็เริ่มหยุดเลือกเห็ดเพื่อจะดูเหตุการณ์ ข้าไม่ได้หวงแล้วก็ไม่ได้โลภด้วย แต่ข้าก็บอกแล้วว่าฝั่งใครฝั่งมันอย่ามาล้ำเส้นกันสิ ก็ต้องปล่อยให้ข้าได้หาบ้าง ยายชื้นก็ชูเห็ดดอกใหญ่มาโชว์ต่อหน้าลูกค้า แล้วก็ตะโกนขึ้นมาว่า มาแล้วพี่น้อง มาดูคนหวงเห็ดนิสัยอันธพาล มายืนพูดอยู่กลางตลาด ทำเหมือนกับเห็ดเป็นของตัวเอง ภูเขาก็ภูเขาเดียวกัน ข้าเดินไปฝั่งเองได้ เองก็เดินมาฝั่งข้าได้ แล้วทำไมเองถึงไม่เดินมาล่ะ แล้วจะมาโทษข้าหรือ เสียงฮือฮาของชาวบ้านก็ดังขึ้น ก็จริงของยายนะ ใครหาได้ก็เอาไปสิ ไม่ใช่ที่ดินมีรั้วกั้นซะหน่อย เสียงหญิงวัยกลางคนก็พูดขึ้นมาเสริม นิกรก็กำมือแน่น สีหน้าก็เริ่มแดงด้วยความโกรธแล้วก็อับอาย ข้าหากินแต่ฝั่งของข้า ข้าไม่เคยไปล้ำเส้นของใครเลย ยายชื้นก็ยิ้มขึ้นมาทันที อ้าว ก็นั่นมันเรื่องของเอง แต่ข้าไม่ใช่คนที่จะมานั่งรอให้เห็ดมันเดินเข้าตะกร้าซะเมื่อไหร่ล่ะ ข้าต้องเดินไปหา แล้วก็จะหาทั้งภูเขาทั้งลูกนั่นแหละ ที่สำคัญ ข้าเอาไปขาย มันก็ต้องการที่จำนวนเยอะๆ บางวันฝั่งข้ามันมีแค่นิดเดียว ข้าก็ต้องลามไปฝั่งเอง แล้วมันผิดด้วยเหรอ เสียงหัวเราะก็ดังระงมจากชาวบ้านหลายคน นิกรก็มองรอบตัว เห็นคนจับจ้องมาที่เขาเหมือนตัวตลก ยายชื้น ข้าจะเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะ ถ้ายังล้ำเขตข้าแล้วก็ข้าจะไม่พูดดีๆอีกแน่นอน นิกรพูดจบก็หันหลังเดินจากไป กำมือแน่นจนเห็นเส้นเลือดปูด ยายชื้นก็ยังคงขายเห็ดอย่างอารมณ์ดี พวกเราอย่าไปสนใจเลย นี่มาดูเห็ดดอกใหญ่ๆกันดีกว่า เนื้อแน่นๆกรอบหวานแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะ เสียงหัวเราะก็ยังไม่จาง แต่ในสายตาของนิกร ความเงียบและความอับอายกำลังจะสะสม กลายเป็นสิ่งที่รอวันปะทุ แสงแดดอ่อนๆวันใหม่ได้ส่องลอดหลังคาสังกะสีของเรือนเล็กริมป่าของตาแช่มกับยายชื้น กลิ่นใบตองแห้งที่กำลังใช้รองตะกร้าเห็ดเมื่อวานก็ยังคงตลบอบอวนอยู่ แต่ก็ยังไม่อวนเท่ากับเสียงเล่าลืออ้างที่เริ่มแพร่สะพัดเข้ามาถึงหูของคนแก่ผู้ที่รักความสงบอย่างตาแช่ม ตาแช่มก็นั่งยองๆอยู่ที่หน้าบ้าน ยายชื้น ตาชื้นก็เอ่ยเสียงเบาๆแต่ก็ชัด มีอะไรเหรอตาแช่ม ยายชื้นที่กำลังหั่นตะไคร้ใส่ตะกร้าที่อยู่ตรงในครัวก็หันมา ตาแช่มสบตาเมียแล้วก็พูดขึ้นมาว่า เมื่อเช้าเนี้ยข้าได้ยินมาว่าเอ็งไปเถียงกับไอ้นิกรกลางตลาด จริงหรือเปล่า ยายชื้นก็วางมีดทันที ปลายเสียงก็เริ่มสูงขึ้นมาเล็กน้อย อ้าว ขนาดเรื่องแค่นี้ยังมีคนเอาไปบอกเอ็งเหรอวะ เร็วจังเลยนะ ข้าเนี่ยไม่ได้โกรธคนที่เขาบอกหรอกนะ แต่ข้าเนี่ยเป็นห่วงเอ็ง ยายชื้นก็สะบัดหัวอย่างไม่แคร์ ฮะ มาห่วงอะไร มันจะมาทำอะไรข้าได้ ตลาดมีคนเต็มเยอะแยะขนาดนั้น ตาแช่มก็ลุกขึ้นยืน แล้วก็เดินมาหาเมีย แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขึ้น มันไม่ใช่แค่ตลาดนะยายชื้น เรื่องมันไม่ได้หยุดแค่นั้น เอ็งไปล้ำฝั่งเขาอยู่เรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวฟิวมันขาด มันคงจะไม่คุยดีๆแบบนี้ทุกทีหรอกนะ เอ็งก็รู้มันอยู่คนเดียว ไม่ค่อยพูดกับใคร นิสัยมันก็ดุอยู่แล้ว พอเถอะตาแช่ม ข้าเบื่อกับการเตือนแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องความกลัวนะ แต่เราจะต้องระวัง ข้ากลัวเอ็งเนี่ยจะเจ็บตัวนะ โอ้ย อย่ามาทำเป็นพูดหวานเลยตาแช่ม ข้ารู้หรอกนะ เอ็งอยากให้ข้าอยู่เฉยๆแล้วก็หาเห็ดแถวนี้นิดหน่อย ไม่พอขายหรอก ช่วงนี้เห็ดกำลังงาม ลูกค้าก็กำลังติด ก็บอกว่าเห็ดของข้าอร่อย นี่ถ้าไม่รีบเก็บนะ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็มาเก็บเอาไปหมดซะหรอก มันก็จริงที่ลูกค้าเขาชมนะ แต่เอ็งจะยอมเสี่ยงขนาดนั้นเพื่อแค่เงินไม่กี่บาทอย่างนั้นหรือ แต่แช่มก็พูดช้าๆเพื่อให้ชื้นได้เข้าใจแล้วก็ใจเย็น ยายชื้นมองหน้าสามีด้วยสายตาที่ท้าทาย ไม่กี่บาทสำหรับเอ็ง แต่สำหรับข้ามันก็คือค่าข้าว ค่าเกลือ ค่าเสื้อให้หลาน เอ็งไม่ต้องห่วง ถ้ามันจะเอาเรื่องก็ให้ตำรวจมาคุยกับข้า แต่แช่มก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพึมพำเบาๆ กฎหมายน่ะมันมีจริง แต่ถ้ามันไม่เลือกกฎหมายล่ะ ถ้ามันเลือกใช้มือแทนล่ะ ยายชื้นก็ยักไหล่แล้วก็เดินกลับไปหั่นตะไคร้ต่อ ฮะ มันจะกล้าเหรอ ถ้ามันจะกล้าก็ให้มันลองดู แต่แช่มก็มองแผ่นหลังของภรรยาด้วยความเหนื่อยใจ น้ำเสียงนั้นมันแข็งนัก แต่เขาก็รู้ลึกๆยายชื้นก็มีความกลัว เพียงแต่ไม่ยอมแสดงออกเท่านั้น เงียบไปครู่หนึ่ง แต่แช่มก็พูดขึ้นเบาๆอีกครั้ง ข้าเตือนเอ็งแล้วนะคราวนี้ถ้ามีเรื่องอย่าหาว่าข้าไม่เตือนล่ะ ยายชื้นไม่ตอบได้แต่หันตะไคร้ต่อด้วยท่าทางที่มุ่งมั่น แสงอาทิตย์ไม่ทันได้โผล่พ้นขอบฟ้ายายชื้นก็ลุกขึ้นจากที่นอนสวมเสื้อแขนยาวตัวเก่ากับผ้าถุงลายดอกเดินไปหยิบตะกร้าหวายใบใหญ่กับย่ามสองใบที่แขวนไว้ตรงเสาเรือนอย่างเงียบเชียบ เสียงไก่ขันแว่วแต่ไกลแต่ภายในเรือนก็ยังเงียบสงบตาแช่มก็ยังคงนอนหลับโดยที่ไม่รู้เลยว่ายายชื้นได้ออกจากบ้านแล้ว วันนี้ข้าจะเก็บให้เต็มทุกใบ เห็ดมันต้องออกเยอะอย่างแน่นอนอากาศร้อนแบบนี้ฝนก็ตกไปหลายวันแล้วเห็ดหน้ากำลังจะงามแน่ๆยายชื้นก็พึมพำกับตัวเองขณะที่ก้าวลงบันไดอย่างเบาเท้าแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่แนวป่าเขาทางเดิมที่คุ้นเคยเสียงใบไม้กรอบแกรบใต้ฝ่าเท้าเสียงแมลงกลางป่าดังประสานกันคล้ายกับต้อนรับแขกประจำของเช้าวันใหม่ เช้าวันนี้อากาศร้อนอบอ้าวพื้นดินใต้เท้าก็นุ่มนิ่มหญ้าเปียกชื้นติดปลายเท้ายายชื้นก็ก้มมองดอกเห็ดขาวแซมขึ้นมาตามโคน โอ้โหเห็นไหมล่ะข้าว่าแล้วจริงๆเห็ดมันขึ้นเพียบเลย เสียงพูดกับตัวเองของยายชื้นก็แฝงไปด้วยความดีใจเธอค่อยๆก้มเด็ดเห็ดด้วยความชำนาญมือหนึ่งก็เด็ดอีกมือหนึ่งก็เปิดย่ามเก็บ สองเท้าก็ก้าวอย่างคล่องแคล่วจนเหงื่อเริ่มที่จะผุดตามหน้าผาก แต่อารมณ์กลับเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น เวลาผ่านไปเพียงชั่วครู่ย่ามใบหนึ่งก็เต็มแน่น ยายชื้นก็หัวเราะกับตัวเอง แหม ถ้าข้าหยุดแค่ฝั่งนี้ก็คงจะพอแล้วละมั้งเอาละแต่ไหนๆก็มาแล้วไปอีกหน่อยก็แล้วกันเห็ดเยอะขนาดนี้ใครจะอดใจไหว เธอก็พึมพำกับตัวเองทั้งที่รู้ว่าขณะนี้ได้ข้ามเส้นเขตแดนที่ไอ้นิกรเคยเตือนเอาไว้แล้ว เส้นเขตแดนนี้ไม่มีรั้วไม่มีเครื่องหมายที่ชัดเจนมีเพียงความเข้าใจระหว่างคนในพื้นที่และการที่ไม่ล้ำเส้นไอ้นิกรก็ยึดถือมาตลอด เห็ดฝั่งนิกรงอกงามจริงดังใจคิดยายชื้นก็ยิ่งเก็บก็ยิ่งเพลิดเพลินตะกร้าก็เริ่มที่จะมีน้ำหนักย่ามอีกใบก็เริ่มที่จะแน่นแต่เธอก็ไม่หยุด ข้าต้องกลับเอาไปให้มันเต็มๆวันนี้ขายได้ดีแน่ๆแถมลูกค้ายังบอกว่าเห็ดอร่อยนักขึ้นจากป่าใหม่ๆแบบเนี้ยใครจะไม่ซื้อล่ะ เธอก็หัวเราะเบาๆก้มหน้าก้มตาเก็บเห็ดต่อไปแต่ก็ไม่ได้สังเกตว่ามีเงาบางอย่างเคลื่อนไหวในพงหญ้าที่อยู่ใกล้ตัว แต่แล้วมือหนึ่งกำลังจะเอื้อมไปเด็ดดอกเห็ดดอกใหม่ ใบหน้าของยายชื้นก็เงยขึ้นกระทันหันดวงตาเบิกกว้างมือชะงักค้างอยู่กลางอากาศ ตรงหน้าของเธอคือรองเท้าแตะยางสีดำที่เปื้อนโคลนคู่หนึ่งยืนแน่นิ่งอยู่ตรงพื้นดิน ไม่ใช่แค่รองเท้าแต่เป็นปลายขากางเกงทหารเก่าๆและปลายมือที่หยาบกร้านที่กำลังห้อยอยู่ข้างตัวอย่างนิ่งงัน ยายชื้นยืนนิ่งริมฝีปากก็สั่นเล็กน้อยหัวใจก็เริ่มเต้นแรงไอ้นิกร เสียงพึมพำก็หลุดจากปากยายชื้นก็ยืนนิ่งราวกับถูกตรึงอยู่กับที่ความตื่นเต้นจากการเก็บเห็ดก็หายวับไปทันทีถูกแทนที่ด้วยความตึงเครียดและก็ความตกใจที่พุ่งเข้ามาจับหัวใจอย่างแรง จะมายืนขวางทำแปะอะไรอยากได้ก็เก็บเองสิไม่ใช่มายืนจ้องหน้าคนอื่นเขาแบบนี้ เสียงห้วนห้าวของยายชื้นก็ดังลั่นกลางป่ารก ไอ้กรที่ยืนอยู่ตรงหน้าดวงตาก็แข็งทื่อท่าทางสงบแต่แววตาก็เริ่มสั่นไหวยายเห็ดตรงเนี้ยมันเป็นเขตที่เราเคยคุยกันเอาไว้แล้วว่าแบ่งกัน ยายมาเก็บฝั่งเนี้ยมันก็หมดอะสิ แล้วฉันจะมีเห็ดกินกับเขาบ้างไหมล่ะ เสียงของนิกรฟังดูแล้วก็พยายามที่จะใจเย็นแต่ก็แฝงด้วยความเครียด เขายืนกำด้ามพร้าเอาไว้แน่นข้างลำตัวพยายามที่จะระงับความรู้สึก ฉันก็ยังยืนยันคำเดิมว่าภูเขาทั้งลูกนี้ยังไงฉันก็เก็บได้ทั้งพื้นที่ ฉันมีปัญญาเก็บไปขายเองก็มีปัญญาเก็บไปขายเช่นกัน เองไม่เก็บเองนั่นมันก็เรื่องของเอง แต่คนอย่างแกเนี่ยเหรอจะมีปัญญาไปขายเห็ดให้คนเขาซื้อได้เหมือนฉัน ลูกค้าเขารอเห็ดของฉันนะไม่ได้รอเห็ดของคนขี้แพ้อย่างแก ยายชื้นก็แสยะยิ้มดวงตาเต็มไปด้วยการเหยียดหยาม สีหน้าสะใจราวกับว่าได้เอาคืนคนที่ดูถูกเธอมานาน เห็ดมันขึ้นเต็มดินใครเจอก็เก็บได้ ไม่มีป้ายชื่อแปะเอาไว้นี่หว่าว่าของไอ้นิกร คำพูดเจ็บแสบถูกปล่อยออกมาราวกับหากระสุนไอ้นิกรกำมือแน่นหายใจหนักขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่เริ่มร้อนอบอ้าว ทั้งแดดแล้วก็อารมณ์ยายฉันขอพูดดีๆแล้วนะหยุดเถอะกลับไปก่อนได้แล้วและเนี่ยก็เต็มตะกร้าแล้วทั้งตะกร้าทั้งย่ามก็เต็มขนาดนี้ยังจะเก็บอีกเหรอไม่เผื่อแผ่คนอื่นเขาบ้างเลยอ่ะ กลับเหรอแกไม่มีสิทธิ์ไล่ฉันนะแกมันก็แค่ไอ้คนล้มเหลวแพ้เมียจนต้องมาอยู่ป่าไอ้กร มือของไอ้นิกรก็เผลอผลักยายชื้นด้วยแรงโมโหร่างเล็กๆของหญิงชราก็ทรุดลงกับพื้นอย่างรวดเร็วเสียงดังตุบสะท้อนกับความเงียบของป่า โอ้ยไอ้ชาติหมา กล้าผลักคนแก่เหรอวะแกตายแน่ข้าจะไปบอกกับผู้ใหญ่จะเอาตำรวจมาลากแกออกจากป่า ยายชื้นพยายามที่จะลุกขึ้นแต่ด้วยวัยแล้วก็สภาพร่างกายที่ไม่เหมือนเดิมแขนขาที่สั่นเทาไม่สามารถพยุงตัวได้อย่างใจคิด นิกรยืนอึ้งเหงื่อก็เริ่มผุดมาตามขมับเขารีบก้าวเข้าไปหาพูดด้วยเสียงสั่นยายผมขอโทษนะผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะผมแค่โมโหน่ะไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีข้าจะลากแกออกไปให้ชาวบ้านเขารู้ว่าแกมันทำร้ายคนแก่ ถ้อยคำสุดท้ายของยายชื้นคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้นิกรหมดความอดทนเขาหยิบด้ามพร้าไม้ที่พกติดตัวไว้เป็นอาวุธคู่กายฟาดลงไปเต็มแรงที่กลางศีรษะของยายชื้น เสียงดังผัวเสียงกระดูกแตกดังก้องดวงตาของยายชื้นก็เบิกโพลงทันทีปากอ้าค้างร่างชะงักนิ่ง ก่อนที่จะล้มฟุบลงไปแน่นิ่งในท่าขดตัวกับพื้นดิน ทุกอย่างเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของไอ้นิกรและก็เสียงจักจั่นที่ร้องต่อไปโดยที่ไม่รู้ว่าเพิ่งจะเกิดการฆาตกรรมเกิดขึ้น นิกรก็ยืนตัวนิ่ง ตัวสั่น มองมือเปื้อนเลือดของตัวเอง แล้วก็พูดกับตัวเองเสียงเบาๆ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเลยเถิดขนาดนี้ เวลาผ่านไปครู่หนึ่งเขาตัดสินใจเดินไปหาจอบที่วางไว้ไม่ไกล จากนั้นเขาก็เริ่มขุดใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาได้กลบความกลัวลงไปพร้อมกับแรงขุดที่เร็วขึ้นเรื่อยๆ เขาค่อยๆลากร่างของยายชื้น ซึ่งตอนนี้ไร้ลมหายใจ มานอนขดไว้ในนั้น ฝังไว้พร้อมกับเห็ดที่ยังติดอยู่ในมือของเธอ แล้วค่อยๆกลบดินอย่างหนาแน่น จากนั้นเขาก็เดินจากไป ปล่อยให้ร่างของยายชื้นกลายเป็นปุ๋ยใต้ต้นไม้ ซึ่งมีเห็ดมากมายอยู่ล้อมรอบ ไม่มีใครพบเห็น ไม่มีแม้แต่เสียงร้องขอชีวิต
จากประสบการณ์ของบุ้งนะคะ ก็คือไม่มีการแบ่งอาณาเขตค่ะ เราสามารถเก็บได้ทุกที่เลย ทุกภูเขาทุกลูกเลย เพียงแต่ว่าเราจะต้องเว้นช่วง เว้นจังหวะให้เขาได้เกิดขึ้นบ้าง ไม่ใช่ว่าจะไปตะกุยเอาอย่างเดียว อย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะคะ ต้องเอาไว้ให้คนข้างหลังไว้ด้วยนะคะ